สวัสดีครับแฟนๆชาว iReview in Thai ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมา Review ระบบปฏิบัติการใหม่ล่าสุดจาก Microsoft ที่มีชื่อว่า Windows 8 หรือ Windows 8 นั่นเองนะครับ ตอนนี้อยู่ตรงหน้าผมแล้ว ก่อนอื่นเรามาทดสอบกันดีกว่าว่าเขาจะบูตได้เร็วสมคำล่ำลือจริงหรือไม่ นะครับ ผมเริ่มสั่งรีเซ็ตไปแล้วนะครับ สำหรับเครื่องที่จะใช้งาน Windows 8 ได้นี่เป็นได้ตั้งแต่แท็บเล็ตหรือแม้กระทั่งโน้ตบุ๊ก PC ที่อายุสัก 3-4 ปีก็ยังใช้งานได้อยู่จากการทดสอบของผมนะครับ บูตขึ้นมาเสร็จแล้วว่องไวมากๆเลย จากนั้นก็มาปลดล็อกเครื่องกันครับ ทีนี้หน้าตาแรกที่เปลี่ยนไปก็คือหลายๆคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นไอคอนบล็อกบล็อกบล็อกสี่เหลี่ยมอยู่ด้านหน้านี้ จริงๆแล้วตรงนี้คือ Metro UI นะครับ หรือ Modern UI ที่เป็น Light Title แต่มันก็ยังมี Desktop สำหรับการทำงานทั่วไปอยู่ครับ อันนี้นี่จะเป็นหน้าต่างที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับ ก็ทำงานเหมือนเราใช้งานตอน Windows 7 ธรรมดาทั่วไป ทุกอย่างยังค่อนข้างปกตินะครับ การใช้งานนี่ไม่จำเป็นต้องเป็น ทัชสกรีนก็ได้นะครับ อาจจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดก็ได้ เพียงแต่ว่าผมอยากใช้ทัชสกรีนเพื่อว่าจะได้สังเกตถึงประสบการณ์ใหม่ๆมากกว่า ถ้ายังไงใครจะซื้อฮาร์ดแวร์ตัวใหม่ก็ลองหาตัวที่มีทัชสกรีนดูแล้วกันนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่าแต่ละส่วนมีอะไรบ้าง จะมีตั้งแต่ทั้งเมล มีสภาวะอากาศ มีปฏิทินนะครับ ก็ หน้าตาคุ้นเคยอย่างที่เราเคยใช้งานกัน เพียงแต่ว่าภาพลักษณ์จะดูดีขึ้น นะครับ การ ที่เราจะเปลี่ยนแอปเนี่ยก็เพียงแค่สไลด์ด้านข้างฟึบอย่างนี้นะครับ ก็จะมา หรือฟึบ อย่างนี้ใช้งานง่ายมากครับ การจัดการ memory ค่อนข้างดี ทีนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ก็ มีแอปพลิเคชันมากมายนะครับ ที่อยู่ใน store ของ Microsoft นะครับ ก็คือตัวนี้ โอ้รู้สึกว่าผมจะยังไม่ได้ต่อ Wi-Fi เดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่า ทีนี้ผม น่าจะ Wi-Fi หลุดนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอ้โอ Wi-Fi หลุด เดี๋ยวลองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือจะต่อจากตรงนี้ก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะมาดูกัน Store ของเราเนี่ยมันจะมีให้เลือกมากมายนะครับ เป็นแอปพลิเคชันทั้งฟรีและเสียเงินนะครับ ก็ลองใช้งานกันดู รู้สึกว่า 3G ค่อนข้างจะช้าพอสมควรเหมือนจะมีอัปเดตแอปพลิเคชันอะไรอยู่ เราข้ามไปตรงอื่นกันดีกว่านะครับ รู้สึกว่าเน็ตผมจะค่อนข้างช้ามากๆ ก็ทีนี้สิ่งที่แนบมาก็จะมี IE 10 อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง IE 10 นี้สามารถรองรับทัชสกรีนได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ เราสามารถเข้าไปเว็บไซต์ที่เราคุ้นเคยต่างๆได้ อย่างเช่นผมจะลองเข้าเว็บไซต์ iReview การใช้งานนี่จะค่อนข้างคุ้นเคยเหมือนกับเราใช้แท็บเล็ตทั่วๆไปนะครับ ซึ่ง IE 10 นี้ค่อนข้างที่จะลื่นเอามากๆเลย หน้าต่างจะเห็นได้ว่าเต็มจอนะครับ พวกคำสั่งอะไรก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ เราสามารถย้อนกลับหน้าเก่ามาตรงที่อันนี้คือ Microsoft Store ที่เราเคยโหลดไว้นะครับ ทีนี้นี่พระเอกอีกอย่างหนึ่งของเราก็คือที่ผมชอบมากๆเลยก็จะเป็นเรื่องของ Finance นะครับ ตอนนี้ผมกำลังฝึกเล่นหุ้นอยู่นะครับ ก็เราจะเข้ามาดูกัน ตรงนี้นะครับจะมีตลาดหลักทรัพย์ทั่วโลกเลยให้เราสามารถเลือกดูได้นะครับ หรือจะเลือกแหล่งที่มาก็ได้ว่าเราจะดูผ่านซอสของอะไรนะครับ อันนี้ก็มีทั้ง Asia One CNBC แล้วก็ MSN โอ้เยอะแยะไปหมด ทีนี้นี่ผมต้องการติดตามหุ้นตัวหนึ่งนะครับ ผมก็จะพิมพ์ไปว่า May เจอเนี่ยครับขึ้นมาแล้วครับ ปั๊บติ๊กเข้าไปปุ๊บนี่ก็จะมีราคาณวันนี้นะครับให้ดู หรือจะดูของตัวอื่นก็ได้นะครับ อย่าง TMB วันนี้เปิดราคาเท่าไหร่ ดูเป็นรายสัปดาห์ หรือว่าจะดูเป็นรายปีก็ย่อมได้นะครับ และทีนี้นี่เวลาผมทำงานไปนี่คือผมก็ต้องติดตาม หุ้นอยู่ตลอดเวลาผมก็จะใช้วิธี ลากนะครับ มาอยู่ด้านจอด้านข้างผมก็สามารถดูเซตวันนี้ได้ว่าบวกลบอะไรไปแล้วเท่าไหร่นะครับแล้วก็ดูหุ้นรายตัวที่ผมกำลัง ศึกษาอยู่นะครับ ทีนี้ผมก็สามารถท่องเว็บไซต์ไปด้วยพร้อมกับดูหุ้นไปด้วยได้นะครับว่า ราคาเป็นไงบ้าง หรือว่า ถ้าหากจะทำงานไปด้วยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สามารถขยายได้เต็มจอเช่นเดิม นะครับผม ก็ทำทุกอย่างไปปกติหรือเราจะย้ายจากฝั่งนี้ ให้เต็มจอ ก็ย่อมได้นะครับส่วนงานก็ย่อเหลือจิตหนึ่ง นะครับ ถ้าหากไม่ถนัดที่จะไว้ฝั่งขวาก็ย้ายมาฝั่งซ้ายอันนี้ก็ไม่มีปัญหาเช่นกัน เราก็ยังสามารถทำงานต่างๆได้ตามปกติ นะครับหรือจะสลับแอปไปมา ก็ยังทำได้อยู่ เรียกได้ว่าเรา ทำงานไปด้วยทำอย่างอื่นไปด้วยไม่มีปัญหาครับ เป็นอีกหนึ่งความประทับใจที่ผมอยากจะนำเสนอมากๆเลยใน ส่วนของ Windows 8 นะครับ ทีนี้ขอเสริมอีกนิดนึงนะครับอีกตรงหนึ่งเป็น People นะครับ People Hub ตรงนี้เราสามารถ เชื่อมต่อรายชื่อของบุคคลที่เรารู้จักได้อย่างง่ายดายนะครับไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของ Account ไหนก็ตามนะครับเราสามารถเพิ่มเข้ามาได้ อันนี้ลิงก์ได้ทั้ง ของ Microsoft เองหรือแม้กระทั่งว่า Facebook Twitter นะครับ ก็อันนี้อยากให้ทุกคนได้ลองใช้งานดูวันนี้ผมอาจจะดูไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เพราะเพิ่งได้หัดใช้งานมาประมาณ1สัปดาห์นะครับแต่รู้สึกว่าอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายและลงตัวมากๆการใช้งานไม่ว่าจะเป็น Map หรือเป็น Cloud เป็น News อันนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับเป็นจุดที่รวมแหล่งข่าวหลายๆแหล่งมาด้วยกันภายในหนึ่งเดียว รอสักครู่นะพอดีสัญญาณ 3G ค่อนข้างจะช้า เนี่ยครับก็มีให้เลือกอ่านมากมายเลยว่าเราจะอ่านของอันไหนนะครับ อย่างผมอ่าน MSN Money นะครับ ก็จะมี ข่าวเรื่อง เกี่ยวกับเงินเงินทองทองของวันนี้ ถ้ายังไงก็อยากให้ผู้ใช้งานทุกท่านได้ลองศึกษาและใช้งานดูนะครับสำหรับวันนี้ผม จบการ Review สั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ